สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูยันมา39 แรงคันนี้นะครับ เป็นยันมา ปี 58 นะครับ เก็บสภาพเก็บสีให้ภายนอกนะครับ ส่วนตัวเครื่องข้างในยังเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อตัวกันบ้างนะครับ รถเพิ่งเก็บภายนอกเสร็จนะครับผม ภายในยังไม่ทำความสะอาดนะครับ มาดูเครื่องแกนก่อนนะครับยังเดิมๆนะครับ ให้ดูกันเรียวๆเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะเอาขึ้นไปทำความสะอาดนะครับผม มาร์กเดิมนะครับ เครื่องเกียร์เดิมรถยังไม่ได้ล้างนะครับ สียังมองๆอยู่ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์นะครับ เดิม ชุดสีนะครับฝากระโปรง แล้วก็บังโคลนแล้วก็กระทะล้อนะครับ เราเก็บสีใหม่นะครับ แค่จุดนี้นะครับ ส่วนชุดดันดินหน้านะครับ เป็นของใหม่นาซ่านะครับผมครับ ตัวเบาะนะครับกำลังหุ้มนะครับผม กำลังสั่งหุ้มนะครับ ของยังไม่มาครับเอามารีวิวให้ดูก่อน นะครับยางหลัง เหลือเยอะตัวนี้เหลือประมาณ 80% นะครับยางยังไม่ได้ขัดนะครับ ตัวนี้ ยางยังไม่ได้ขัดสวย ยางหน้าเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะครับ ยางเดิมก็ ประมาณ 15-20% นะครับผม ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ตัวนี้ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ครบๆไล่เก็บไฟให้เรียบร้อยเดี๋ยวติดสปอตไลท์ให้นะครับ ตัวหลังคาเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสีสียังไม่เท่ากัน <laughs> สียังมองๆอยู่นะครับ ตัวหลังคา ท่อนท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสีเดิมนะครับ ท่อนท้ายPTO นะครับเต็มๆ ตัวชุดแขนลากนะครับ ตัวนี้ยังฟิตๆอยู่ นะครับ รูอะไรยังฟิตนะครับผม ตัวยางนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ฉีกนะครับผม ไม่มีรอยปะรอยดามนะครับ ตัวยางกระทะล้อเหมือนกันนะครับ กระทะล้อไม่แตกไม่ฉีกนะครับ ไม่เคยเชื่อม นะครับ สีฝาให้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นสีเดิมอยู่ นะครับผม นะครับ เข้าเกียร์จุดต่างๆนะครับ ยังฟิตยังแน่นนะครับ ตัวนี้ นะครับ control อะไรต่างๆยังแน่นนะครับ บูชเกียร์บูชอะไรยังแน่นนะครับผม สติกเกอร์นะครับของใหม่นะครับ ตัวนี้เราทำสีตัว body ให้ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนของใหม่เลยครับ เฉพาะสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 2,000 บาทนะครับ ตัวนูนกับตัวแผ่นพลาสติกนี้นะครับ 2,000 นะครับ 4 ชิ้นนะครับ 2 ข้าง เดี๋ยวไปดูเครื่องฝั่งนี้กัน อันนี้เป็นสีท่อเดิมนะตัวนี้ ดูคอท่อนะครับสนิมก็ยังถือว่าไม่เยอะนะครับยังสวยๆอยู่นะครับประมาณนี้นะครับไดชาร์จเปลี่ยนใหม่นะครับของเก่า ไดไม่ชาร์จมา เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการใช้งานนะครับแล้วก็มาดูเครื่องนะครับดูไอเครื่องนะครับดูน้ำนะครับว่าดันหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ เครื่องฟิตติดง่ายครับตัวนี้ ไฮดรอลิกไวๆครับ ประมาณนี้ครับ ลืมใส่คาโฟครับ ประมาณนี้นะครับผม พอดีแบตจะหมดนะครับเลยไม่ได้ ถ่ายรีวิวอย่างละเอียดให้ดูครับผม นะครับ น้ำไม่ดันนะครับผม นะครับเครื่องไม่ไอไม่พ่น นะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่พ่นเลยครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้3 เดือนนะครับ ผานพวนนะครับ จะเป็นผาน CMT นะเป็นผานดีนะครับ ตัวนี้เป็นผาน CMT ผาน6ใบ22 นิ้วนะครับ ผานใบเต็มนะครับ แค่ยังไม่ได้ล้างนะครับขี้โคลนติดเยอะนะครับเพิ่งไปใช้งานมานะครับ มีแต่ขี้โคลนนะครับเนี่ย นะครับ ใบเต็มๆนะครับ ตัวนี้สลักแน่นนะครับ ผานสวยสีสวย ขี้เมาเหลือเยอะลูกปืนแน่นๆนะครับ ตัวนี้ที่แถมไปให้ ประมาณนี้นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่279,000 บาทนะครับ279,000 บาท เล่มโอนครบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองมาดูรถมา